เข้าไปแล้วแม่อ้อมจะรดน้ำต้นไม้ได้ไหมเนี่ย นางแขไขฮะ นางนภาก็มาร้องเรียกเมื่อเช้ากินไปแล้วซองนึงนะนางแขไขมันยังกินอาหารเม็ดเลยนะ แล้วทำไมถึงจะต้องมากินอาหารเปียกทุกมื้อ ไม่ได้เข้าใจไหมมันจะหมดแล้วมันเปลือง เข้าใจไหมตัวเองมีอาหารเม็ดกิน กินไปเลย เอียไปไหนละเอาอยู่นู่น ไปอยู่ตรงต้นไม้เขา แขไขเข้าไปเลยลูกจะรดน้ำต้นไม้ เอีย ไอเอีย ไปยุ่งต้นไม้เขาทำไมเนี่ยฮะ เอีย เนี่ยเรียกหันมาไปรดยุ่งต้นไม้เขาทำไม หาเอีย ช่างค่ะให้มันเดินไป ดูนะไปอ้อมก็ไม่อ้อมจิ้มปิดแล้วมันไม่ปิดเมื่อกี้นี้ เนี่ยนั่งแขไข่มันก็กินอาหารเม็ดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแม่กินเนี่ยทำไมไม่กิน เรื่องเยอะนะนางนภานะ ดูแม่ที่ตัวมันเริ่มเทิมเลยดูที่เนี่ย ไม่ต้องมาร้องเงี้ยวง้าวเลย กินกับแม่ไป ต้องมาร้องเงี้ยวง้าวเลย ร้อยดำเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้ ยังไม่มาเลย ไม่รู้เมื่อเช้ามันได้กินปลาทูจากเพื่อนแม่อ้อมหรือเปล่า
เออ
ดูนะดูมันวิ่งนำหน้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันวิ่งนำหน้า <laughs> ทุกวัน ทุกวันมันจะวิ่งนำหน้าทุกวัน <laughs> เนี่ยมาแล้วไอ้ดำมาแล้วมาแล้วมาแล้วดำมาแล้ว ดำมาแล้วดำมาแล้วอ่ะลูกมามาดำมากิน จะใครจะไปเห็นลูกมันละ มันเอาไว้ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย เมื่อเช้าให้กินป่ะ เอ้า ยังไม่ได้กินเลยเหรอตั้งแต่เช้า กินปลาไปแล้วเหรอ มา ไม่กลัวคน
อีดำเนี่ยอีดำอีดำน่าสงสาร
ไอเนี่ยดำโรงพยาบาลค่ะไม่กลัวคนค่ะ
ไม่กลัวคน
ไม่กลัวแล้วไม่ตอนแรกมันกลัวนะนี่มันคล้ายๆเหมือนมันอยู่กับมันรู้แล้วไงว่า
มันไม่เหมือนในตัวพี่แห่ให้กินแห่จะกัดเหรอ
ไม่มันไม่เหมือนกันแล้วไงไอ้นี่มันคล้ายๆเหมือนอยู่โรงพยาบาลนานนะทีนี้มันสนิทกับคนไง มันก็เลยทำให้มันไม่กลัวแล้วไง เฮ้ขามันยังมีรอยแผลอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
เดินเข้าไปเฉย มันไม่ขึ้นรถขวนรถกันใช่ไหม
ไม่มีหรอกนอนหลังเครื่องซัก
มันก็ดีเนาะ มันก็ดีเนาะ
มันไม่เหมือนไอ้ส้มเนี่ยชอบข่วนไปไหนแล้ววะ ส้มหน้าสวยๆอะ หัวหน้า
ไอเอียเมื่อเช้าว่ากินเหลือนะนี่ไอ้ดำกินไม่เหลือเลยเนี่ยไอ้ดำมันหิวเนี่ยมันกินไม่เหลือเลย
มันหิวอ่ะเพราะมันได้กินแค่มื้อเดียวเพิ่งให้ปลาแค่ตัวเดียวเองมาขอปลากินอีสามอีสองตัวพี่น้องก็แย่งมันกินหมด
เออ เหรอ
เออ แล้วมัน
ลูกมันไม่เหรอ
ฮะ
ลูกมัน
ลูกใคร ตัวไหน
แม่มันก็คือตัวนั้นไม่เหรอ
ไม่
แม่มันอยู่นู่น
อีดูนู่น
เนี่ย
เออ
ดูไอเอียมันทำดูมัน จะต้องไปกินชามเดียวกับเขา
อีตัวนี้ก็ลูกอีดูป่ะไอเอียเนี่ย
ไม่ใช่เห็นพี่เขาบอกว่าคนละบ้านกัน
เหรอ
เออ สลับกันกิน ไอเอียน่ะมันอิ่มเพราะว่าตาน่ะเขาคลุกข้าวกับปลาให้มันแต่ว่านิสัยมันน่ะจะกินมันถึงได้อ้วนไง แล้วทำหมันแล้วด้วยไงแล้วเนี่ยไอเตี้ยยังจับหมอบอกว่าถ้าหากว่าบางทีตัวบางตัวท้องเร็วนะไม่ถึง2 เดือนก็ท้องได้
ตอแหลแล้ว
นั่นน่ะดิ
แล้วพี่น้องทำหมันหมดยังอีดำสองดำ
ดำไหนอ่ะ
อีดำใหญ่กับอีดำไปอยู่โรงพยาบาล
ก็บอกว่าไอ้ดำเมื่อกี้ทำแล้วแต่ไอ้ดำใหญ่
แต่อีดำนั้นนะยัง
มันจับไม่ได้
นะคอเคลียร์กันปี้กันอีกแล้ว
โอ้ แล้วมันไม่ใช่แล้วยังมีไอ้สีทองกับไอ้สีส้มอีกอ่ะ
อีนี่ก็ตอแหล ไปอ้อนเขาอะไปโคแคร์เขาแหละเนี่ยอีตัวดำเนี่ย
ใคร ก็นั่นน่ะดิแล้วจะจับมันไปตอนนี้ก็ไม่ได้เพราะลูกมันเล็กอยู่
ลูกอยู่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิถามมันดิ ตอบไหมล่ะ เนี่ยยายมาแล้วน่ะ
ถามพี่พรพี่พรเขาบอกไม่มี ไม่มีคลอดที่ไหนลูกมึงมาไว้ไหนนี่อีดำ
เลียกันเรียบร้อยค่ะอิ่มหนำสำราญฮะ
เวลามันกลับพี่อ้อมก็เดินไปดิมันไปอยู่ตรงไหน
โอ้ยช่างหัวมันเถอะให้มันโตเดี๋ยวมันก็เอาของมันออกมาเองแหละ ไอ้เหี้ย แล้วมันรู้นะว่าเวลาที่เรามามันจะรู้ไงมันจะวิ่งด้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 งมาแล้วมันจะรู้
ก็เวลา
เออ จะรู้มันรักกันเนอะ
แม่รักทุกตัวไอ้ดำสองดำก็รักเขาอะ
<laughs> ไอเอีย ไอเอีย ว่าไงหืม ไงล่ะ ฮะ
อยู่ด้วยพี่อ้อม
ฮะ
ไปไหมเนี่ยเอาไปอยู่ด้วย
อะไรนะ
เอาไปอยู่ด้วย
โอ้ย <laughs> แค่นี้ก็จะตายแล้วเหนื่อย